วันนี้ Science Around Us จะพาทุกคนไปพบกับการค้นพบครั้งใหม่ที่ประเทศจีนกันครับ ความพิเศษของการค้นพบครั้งใหม่ที่ Science Around Us กำลังจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังตรงนี้นะครับ คือการค้นพบของฮานหวังและคณะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับทำให้โลกได้มียูริปเทอริดสกุลใหม่ขึ้นมาครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Science Around Us รายการที่จะมามอบสาระความรู้ พร้อมนำเสนอเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ที่คุณไม่ควรพลาด เพราะวิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเรานั่นเองครับ และวันนี้ครับอยู่กับผมปอนภัควัฒน์รัตนสุริยภัยครับ คุณผู้ชมครับ ดาวเคราะห์สีน้ำเงิน หรือดาวโลกที่เราอยู่อาศัยนี้นะครับ มีอายุมากกว่า สี่พันห้าร้อย ล้านปีแล้วนะครับจึงไม่แปลกใจเลยใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชมว่าโลกใบนี้เนี่ยจะมีร่องรอยปริศนามากมายรอให้คนเนี่ยมาค้นพบ วันนี้ Science Around Us จะพาทุกคนไปพบกับการค้นพบครั้งใหม่ที่ประเทศจีนกันครับ การค้นพบนี้นะครับนำโดยฮานหวังนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาของสถาบันธรณีวิทยา และบรรพชีวินวิทยาหนานจิงสำนักงานวิทยาศาสตร์แห่งประเทศจีน ที่สนใจวิวัฒนาการของฟอสซิลประเภทยูริปเทอริดครับ คุณผู้ชมครับเดาถูกแล้วเลยครับ เรื่องราวการค้นพบครั้งใหม่ที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนี้นะครับเกี่ยวกับฟอสซิลของยูริปเทอริดนั่นเองฮะยูริปเทอริดนะครับรู้จักกันอย่างไม่เป็นทางการในชื่อแมงป่องทะเลหรือ sea scorpion นะครับจัดอยู่ในกลุ่มของสัตว์ขาปล้องที่สูญพันธุ์ไปแล้วจากโลกใบนี้ครับปัจจุบันเนี่ยมีการค้นพบยูริปเทอริดมากกว่า สองร้อยห้าสิบ สปีชีส์ใน เจ็ดสิบสี่ สกุล โดยถูกค้นพบครั้งแรกในโขดหินที่นิวยอร์กในปี หนึ่งแปดหนึ่งแปด ซึ่งคาดว่ามีชีวิตอยู่ในช่วงยุคไซลิเลียน ต่อมาในปี หนึ่งแปดสองห้า นะครับ ได้มีการค้นพบยูริปเทอริดอีกครั้งหนึ่ง โดยเจมส์ อี ดี เค นักสัตวิทยาชาวอเมริกันตั้งชื่อยูริปเทรัสรีไมส์นับเป็นยูริปเทอริดตัวแรกนะครับที่มีการอธิบายทางวิทยาศาสตร์ครับ ความพิเศษของการค้นพบครั้งใหม่ที่ Science Around Us กำลังจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังตรงนี้นะครับ คือการค้นพบของฮานหวังและคณะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับทำให้โลกได้มียูริปเทอริดสกุลใหม่ขึ้นมาครับ ชื่อว่าสกุลเทอรอปเทอรัสนั่นเองครับ ที่ขณะนี้ยังค้นพบเพียงสปีชีส์เดียว เราเรียกกันว่าเทอรอปเทอรัสชูชาเนนซิสนั่นเองครับโดยยูริปเทอริสสกุลเทอรอปเทอรัสนะครับที่ค้นพบอยู่ในวงมิกโซปทอริเดนะครับซึ่งเป็นวงของยูริปเทอริสที่มีขนาดใหญ่แหมคุณผู้ชมฟังอาจจะงงนิดนึงนะครับลักษณะเนี่ยจะคล้ายแมงป่องระยางมีความใหญ่เป็นพิเศษครับและสำหรับยูริปเทอริสที่คณะวิจัยค้นพบนะครับมีความยาวประมาณ สี่สิบ เซนติเมตรและคาดว่าในตัวโตเต็มวัยเนี่ยอาจมีความยาวประมาณ หนึ่งร้อย เซนติเมตรหรือ หนึ่ง เมตรกันเลยทีเดียวครับฮานหวังและทีมนักบรรพชีวินวิทยาได้วิเคราะห์ซากดึกดำบรรพ์ในยุคซิลิเลียนหรือประมาณ สี่ร้อยสามสิบห้า ล้านปีก่อนครับโดยซากดึกดำบรรพ์ที่ทำการวิเคราะห์นั้นพบในแหล่งขุดค้นสิวซานตอนใต้ของประเทศจีน หลังจากคณะทำงานนะครับได้วิเคราะห์อย่างละเอียดก็พบว่าซากฟอสซิลนี้นะครับเป็นยูริปเทอริสสปีชีส์ใหม่อย่างที่ปอนได้กล่าวไปช่วงต้นนะครับสิ่งที่พิเศษไปกว่านั้นคือปกติแล้วเนี่ยเราจะค้นพบยูริปเทอริสจากซากฟอสซิลที่มาจากมหาทวีปลอเรเชียโบราณแต่ยูริปเทอริสของคณะฮานหวังเป็นชนิดแรกจากมหาทวีปกอนวานาและมันน่าจะเป็นวงมิกโซปทอริเดที่เก่าที่สุดที่เรารู้จักเลยแหละครับ ประเทศไทยเองก็มีการค้นพบฟอสซิลทั้งซากพืชซากสัตว์มากมายในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับใครที่สนใจการศึกษาวิจัยซากฟอสซิลแบบนี้ในประเทศไทยมีการจัดตั้งศูนย์วิจัยและการศึกษาบรรพชีวินวิทยาโดยมหาวิทยาลัยมหาสารคามขึ้นอย่างเป็นทางการเพื่อศึกษาและถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับซากดึกดำบรรพ์ในประเทศไทยต่อไปนั่นเองครับสำหรับสาระความรู้ของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับในช่วงหน้าปอนจะพาทุกคนไปหาคำตอบว่า โอเอซิสมีความสำคัญอย่างไรติดตามได้ในช่วงสาระน่ารู้ครับ